ตอกกลับแรงมากค่ะศรราม เทพพิทักษ์และน้องวีจิค่ะสำหรับดารานักแสดงนักร้องนายแบบสุดความสามารถมากมายอย่างหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ดาราเจ้าเสน่ห์ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ความหล่อเองก็ยังคงอยู่และมีอยู่ตลอดกาลค่ะเป็นขวัญใจสาวๆแบบมากมายเลยทีเดียวพระเอกหนุ่มหล่อที่เป็นทั้งสุภาพบุรุษและพูดจาสุภาพไพเราะอีกด้วยแต่เมื่อไม่นานมานี้ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะเมื่อจู่ๆหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ออกมาโชว์ใบหย่าและบอกว่าอย่าขาดกับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์เป็นที่เรียบร้อยต่อมาก็ออกมาบอกสาเหตุการหย่าว่าเกิดจากการมีหนี้สินของสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั่นเองที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทางคู่ก็ตัดสินใจในการหย่าขาดจากกันแต่ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ให้กับน้องวีจิค่ะแต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้หย่าขาดกันแล้วหลายคนถึงกับจับตามองว่าทางด้านของน้ำฝนทวีพรอดีตคนรักของหนุ่มศรรามออกมาโพสต์ข้อความที่บอกว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์ใจคนแฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูดสวัสดีเดือนตุลาคมขอให้เป็นเดือนที่โชคดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะกัลยาณมิตรทุกๆท่านซึ่งดูเหมือนว่าแฮชแท็กนี้จะคล้ายคลึงกันกับหนุ่มศรรามละค่ะทำเอาชาวเน็ตก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทางคู่กลับมาคืนดีกันหรือไม่ล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามออกมาเคลื่อนไหวกลางไอจีหลังชาวเน็ตเชียร์ให้กลับมาคบกันงานนี้หนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของลูกสาวอย่างน้องวีจิพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าสองกายใจเดียวหนึ่งชีวิตที่ป๊าป๊ามีหมดใจนี้ป๊าป๊าให้วีจิจบแล้วการเดินทางอันโดดเดี่ยวซามูไรพ่อลูกอ่อนติดดินแต่บินได้สองกายหัวใจเดียวยังไงก็ต้องส่งกำลังใจให้กับหนุ่มศรรามกันมากๆด้วยค่ะ